เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Fishing Planet แล้ววันนี้เราอยู่ที่บอ Willow Lake นะครับผมที่ Weeping Willow นะ ที่ United States of Kingdom ที่อังกฤษนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องไปจุดที่เราเคยไปก่อน แล้ววันนี้เราตกเนี่ยเราจะใช้เป็นเหยื่อเหยื่อรำมีรอเรือด้วยเหยื่อรำนะครับผมเออเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆแต่การใช้เหยื่อรำเนี่ย ต้องมาผสมเหยื่อที่บ่อนะเพราะว่าต้องใช้น้ำจากในบ่อเพื่อผสมนะครับโอเคตั้งคันเบ็ด ตั้งอะไรนะตั้ง stand ให้เรียบร้อยอยู่กับเพื่อนด้วยไม่เหงาเฮ้ยอะไรลอยอยู่อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเอาปลาเหรอ เอาไปไหนละนู่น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 เพื่อนกำลังซัดอยู่ เพื่อนเร็ว เพื่อนเร็วๆมาแล้วมาแล้ว เอาดูเขาเพลินนะครับก่อนอื่นเราต้องผสมเหยื่อก่อน เหยื่อที่เซตมาเนี่ยจะเป็น เอ่อเหยื่อลำนะครับผมใช้ตามนี้เลย ครับริเวอร์ห้าร้อยกรัมใช้บิ๊กเอ่อ อ่านว่าอะไรวะ ริเวอรีนริมเมอร์ห้าร้อยกรัมอย่างละห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็ใช้หัวเชื้อ มันน่าจะเป็นหัวเชื้อแหละอย่างละหกสิบกรัม แล้วก็ เป็นไอ้พวกนี้นะครับผมมันคืออะไรบ้างไม่รู้เนี่ยครับ corn อะไรอะ Psonic mix น้ำมันน้ำมันเค้กถั่วอะไรสักอย่างโอเคเราจะ mix ที่บ่อนี้นะครับ โอเคเรา mix ละ ตอนนี้เรากำลังขยำนะ ขยำขยำขยำให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาปั้น ปั้นเป็นลูกๆกลมๆแบบในภาพ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเราเอาก็เอาคัน spot ออกมา คัน spot เอายังไม่ได้กดใส่เหยื่อใส่เหยื่อไงวะ อ๋อนี่ไง ใส่สองลูก ปุ๊บกำลังปั้นอยู่ครับผม ปั้นใส่อีกลูก โอเคใน ใน spot เราเนี่ย คันอ่อยนี่คือคันอ่อยนะครับผม เราจะตีเพื่ออ่อยเหยื่อให้ปลาปลามันมารวมๆกันนะ เราจะตีสักหกเจ็ดไม้ก่อน เพื่อพอเราตีไปเนี่ยพอเราหมุนเข้าอ่ะไอ้นั่นมันจะอ้าออกเห็นไหม มันจะอ้าออกแล้วเหยื่อก็จะตกตรงจุดนั้นนะครับ โอเคพอละเดี๋ยวเหยื่อจะหมด เดี๋ยวค่อยซ้ำเดี๋ยวค่อยซ้ำ ป่ะแล้วคราวนี้เราก็ตีลงลงตรงจุดที่เราตีลงไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นคันปลาคาร์ฟนะใช้เหยื่อเป็นลูกพับ ยี่สิบห้ามิลกับเบ็ดปลาคาร์ฟเบอร์แปด คันที่สองเป็น เบ็ดปลาคาร์ฟเบอร์แปดเหมือนกันแต่ใช้เหยื่อเป็นสตรอเบอรี่ ปลาคาร์ฟมันจะกินพืชนะอันนี้เป็นกล้วยเอาเอาทุกผลไม้เลยคราวนี้ อันนี้เป็นเอ่อ น่าจะเป็น crab crab นี่อาจจะเป็นปูอัดปะวะหรือว่ามันมีผลไม้ที่ชื่อว่าปูวะ ไม่น่ามีอ่ะระวังสีกันแล้วเราก็ซ้ำไป เพื่อนชื่ออะไรอ่ะ ไอ้เพื่อนนิ่งๆดิ เพื่อนชื่อไค เขาก็ก็รอเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ปูเสื่อนั่งรอไปอุ้ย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 เอาแล้ว เบ็ดตัวใหญ่ไปเหรอไม่กินสักทีเลยอ่ะ เอาเพื่อนมึงยกเพื่อนไม่หมุนลอกอ่ะ เปิดไฟฉายด้วยดิเพื่อนมันมืดอ่ะเดี๋ยวผมส่องไฟให้ก็ได้เพื่อน สวิงอยู่ไหนเอาสวิงมาตักเร็ว เฮ้ยปลาคาร์ฟกระจก mirror carp ตอนนั้นอ่ะโหเพื่อนเล่นใจแล้วเพื่อนไม่เอาขึ้นสักทีแล้วโอ้ยฟาดหน้ากูซะ เอาโยกโยกใหญ่เลยเอาเอาเอา เอาโยกใหญ่เลยทีนี้เอา โอ้ยสิบกว่าโลได้เลยนะ เฮ้ยของเรากินแล้ว ของเราก็กินแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยขาด ไอเวนเอ้ยลืมปัดปรับเบรกไว้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดลอดช่องขนมปังกรอบ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอุ้ยปรับทันเกือบขาดเฮ็ดลู่ ปลาก็ตัวไม่ใหญ่หรอก อีกอีกเบอร์หนึ่งได้อีกเบอร์หนึ่งได้ ดีนะปรับลงทันเมื่อกี้ คล้ายๆว่าสาย lead เออ lead lead มันจะต่ำกว่ากว่าเอ็นอ่ะ อ่ะแล้วพอกินก็กินเอากินสองคันเอาคราวนี้เอาวุ่นวายแล้วเอา ปลาคาร์ฟอะไรวะ คาร์ฟธรรมดา เพื่อนเร็ว เอาคันที่สี่ก่อน ฮึบ คันนี้คาร์ฟกระจกตัวเล็ก มีแล้วครับเร็ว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  เออ คันที่สามก็กินอ่ะแต่คันที่สามเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ปรับเบรกลงนะเบรก ปรับ medium เลย บอกให้ มาแล้ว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 อันนี้ common carp ปะคาร์ฟธรรมดานะ ยี่สิบสองโลเว้ย เอาขาดยังไม่ทันยกเบ็ดเลยอือหือ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงแล้ววะ ถ้าเราอยู่ไกลมันก็ได้ยินนี่หว่า โอ้โหเบอร์สองแรงเบอร์สองเบอร์สอง ใครว่าเบอร์สองไม่กินล่ะหืม อืม อืม อืมเฮ้ยใหญ่นะเนี่ย common เฮ้ยเฮ้ยควงสว่านควงสว่านดูดิ ต่อให้กินก็ไม่กล้าเปลี่ยนหรอกนะตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่อะ ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวแม่งหลุด เอาตัวนี้ก่อน ไม่เช่มชนเราไม่นอน ไม่เกี่ยว เออ พอดูมันขึ้นตัวไม่ใหญ่เนี่ยตัวตัวที่กินคันนั้นอยู่อะ แต่ตัวนี้ใหญ่ เอามันไม่ไอที่ขึ้นไม่ใช่ตัวที่เราตกอยู่อะผมนึกว่ามันอยู่นู่น ไม่เห็นปลายสายตัวเองไหนวะเอออยู่นี่เลยมันถึงนี่ละสิบห้าโลละสิบห้าโลสิบห้าเมตรเออ เอาร้องละงมเลยแล้วไม่หลุดสักทีด้วยอ่ะ ดีไม่ดีถ้าเอาตัวนี้ขึ้นทันก็จะได้แล้วเนี่ย แต่ผมไม่มีทางปล่อยตัวนี้ อันนี้เป็นคาร์ฟ mirror นะปลาคาร์ฟกระจก ปลาอะไรปลาพูดเพราะปลาคาร์ฟนั่นไง <laughs> ถึงแล้ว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 สวิงก็สวิงช้อนโอ้ยสามสิบเอ้า หน้ามึนไปต่ออีกเหรอ สามสิบโลสามสิบโล สามสิบโลหน่อย แล้วคันนั้นไม่หลุดอ่ะ อุ้ยไอ้นั่นเอาเลเชอร์มายี่สิบห้าโลแล้วอะ เอา อุ้ยสามสิบถ้วน สามสิบโล ดูดูตอนมันอุ้มเหยียดแค่มืดเติบ อันนี้ก็เลเชอร์นี่หว่าผมนึกว่า mirror ตัวมันเหลืองเหมือนกัน อ่าเยี่ยม เยี่ยมเห็นฟันได้ไงเยี่ยม เย้แค่เยี่ยมไอ้หนุ่มเยี่ยมใน ของจริง เก็บเบ็ดก่อนเก็บเบ็ดก่อนผมว่ามันมันจะค่ำละ เปลี่ยนวันเปลี่ยนวัน เพราะเปลี่ยนมุมมาตกตรงนี้เอา stand กูอยู่ไหนวะ ลืมเก็บขาตั้งมาฮัลโหล ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้น เอาทำไมหกใช้ไม่ได้อ่ะ เหยื่อหมดเหรอ โอ้ยเราข้ามวันมาไอ้เหี้ยเหยื่อเน่าฮัลโหล โอ้ ต้องผสมใหม่นะครับ โอเคเสร็จ แล้วเราก็เอามาใส่สปอต อันนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ฮะเนี่ย เหยื่อเพิ่งลงน้ำมาเลยวะ ของจริงนะเหยื่อแม่งกลิ่นหอมโชยมาเลยอะ แป๊บเดียวปลาทั้งบ่อมารวมกันตรงนี้นะ เหยื่อเรามันแรง เมื่อกี้น่าจะเอาเหยื่อเน่าตีลงไปได้นะ ข้ามวันมาแป๊บเดียวหมดอายุ มาเจอวันที่สดใสหน่อยเจอแดดไงบูดเลย ระหว่างนี้เราก็รอชมธรรมชาติ ตรงนี้เป็นป่ามี Easter egg อะไรปะมีอะไร มันยังไม่กินมันแค่ตอด มี Easter egg อะไรให้เราเก็บปะ เฮ้ยมีถ้ำอะไรเนี่ย มันนี่น่าจะมีระบบเอ่อระบบความหิวอะไรแบบนี้เนาะ ตกปลาแล้วก็ก่อไฟเป็นแคมปิ้ง ย่างแดกแม่ง ได้บรรยากาศ กินยังน่ะ เอาหลุด โอ้ผมนึกว่าไปไกลแค่ไหนก็ได้ยินเสียง หลุดไปคันหนึ่ง อันนี้คันไหนเนี่ย เบอร์สามเหรอ โอ้ยเมื่อกี้หลุดเฉย เย็ดเค อะไรอะ glass เมื่อกี้คันเบอร์สองหลุด trophy ด้วย โอ้ยสิบสองโล เออแดดอย่างเงี้ยน่าถ่ายรูป ผมบอกให้สวยอยู่ โอ้โห ขาวสว่างใสเจิดจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน ยิ้ม แดดไม่ทำให้มึงขาวขึ้นเลยตัวละครผมเนี่ย <laughs> ขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานได้ไหมไม่เหมือนวันแรกที่มา วันแรกที่มานี่น้ำอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งที่เพื่อน โอ้ตัวละครดูตัวละคร อย่างกาก ฮัลโหล วิ่งไปนารูโตะเลยเฮ้ย คันไหนวะเนี่ยเบอร์หนึ่ง เอ้ย โอ้โห ไม่ได้มีน้ำหนักเลย common common ครับ อ้าวเพิ่งโยนลงไปเอาเลยเหรอ คันอื่นไม่สนใจเหรอ นั่นไง ดุหน่อยไม่กินเลย เอาเปลี่ยนคันอื่นเลยอะเออ stand วางเบ็ดนี่มันคนละสีกันนะ ไฟไฟสัญญาณเตือนอะอ๋อมันจะเป็นล็อกล็อกล็อกตรงเอ็นนะครับ ถ้าเอ็นถูกดึงไปเอ็นมันก็จะตึงไง พอตึงสัญญาณมันก็จะติด เจ๋งว่ะ บ้านเรามีปะวะ นู่นนู่นสีเขียวนู่นสีเขียว เสียงนก เบอร์สี่น่าจะเอาแล้วล่ะ เบอร์สี่น่าจะเอาแล้วล่ะ ฟิต โอ้โหเป็นไงล่ะปิวเป็นกระดาษ นี่เป็นเลเชอร์ เลเชอร์ครับสี่กิโล เฮ้ยเดี๋ยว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 เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองไม่ยอมแพ้ เบอร์สองไม่ยอมแพ้ ฮึบ โอ้ยหนักอยู่ อะไรอะไม่เห็นหัวเลยอะเลเชอร์อีกเหรอ เลเชอร์อีกห้ากิโล เดี๋ยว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 ใจเย็น เอาเลยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยของแรงตอนนี้ของแรง งัดก่อนงัดหัวก่อนมาแล้วเป็น glass ไอ้ไอ้ขาวเออแต่มันหัวดำอะทำไมหัวมันดำปีเงี้ยตัวเนี้ยหรือว่ามันดำทุกตัววะตัวนั้นมันขาวโบ๊ะกว่านี้ไม่ใช่เหรอหรือตัวเมียตัวผู้เหรอ ตัวนี้มันตัวดำนะ unique ยี่สิบสองกิโลเลยนะ อ่าสันสันตรงหัวมันดำ เอาแล้ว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 จังหวะนี้เอาแล้วเบอร์สามมาแล้ววะเบอร์สามมาวะ เฮ้ย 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 โอ้โหเข้าง่ายจังล่ะ mirror ปะ เลเชอร์ mirror โอ้ย unique เลยว่ะยี่สิบแปดโลเลยนะ โอ้โห ใหญ่นะ เบอร์ไหนเนี่ยเบอร์สอง เบอร์สองไปแล้วพี่น้องรอก่อนตีก่อน ดุจริงๆดุจริงๆโอ้โห ยกล้ออะไรเงี้ย ห้าโล ก็คือจะถอยห่างไปดูนั่นดูนี่ไม่ได้เลย เรามาตกตีใส่ตรงนี้ได้ปะ ตีใส่ใต้สะพานอะ เอาแล้วเหรอ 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 โอ้นี่นี่ไงตัวขาวเนี่ยมันใช่พันธุ์เดียวกันบอกวะ อันนี้ขาวโบ๊ะเลยนะตัวเนี้ย อ๋อเป็น ghost ghost carp แต่เมื่อกี้มันเป็น grass grass ที่แปลว่าหญ้า ไอ้ที่ขาวโบ๊ะนี่คือ ghost ด้วย เข้าใจผิด มันมีกี่ carp วะเนี่ยบ่อเนี้ย คันแรกเอาอีกแล้วอะ คันแรกเอาอีกแล้ววะอย่างดุดุร้ายจังล่ะ unique ว้าวยี่สิบสองโล แต่ผมชอบปลาไอ้นั่นว่ะปลา ghost อะ เฮ้ อุ้ยอุ้ยพร้อมกันเลยเอาพร้อมกันเลยเอาเอาคันไหนดี เบอร์สามกินก่อนแล้ว เฮ้ยนี่นี่ ghost ผมชอบตัวนี้ ผมชอบไอ้ปลา ghost carp มากเลยอะ ขาวจั๊วดี อย่าเพิ่งเพื่อน ปลาคาร์ฟผีอย่างเงี้ยเหรอถ้าแปลตรงๆก็ปลาคาร์ฟผีอย่างเงี้ยเหรอใช่เหรอวะมันมีเหรอวะ โหดูขาวอย่างกับวิญญาณ ขาวอย่างกับใช้โอโม่ยี่สิบสองโลฮึบโอ้ยมาเร็วๆเลยมึงปิวขนาดนี้ common เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าไม่ได้เจอ common เลย พอพูดปั๊บนี่ common เข้าเลยเป็นไงละโลเดียว อันนี้เป็นเอ่อ grass สิบเอ็ดโล อันนี้มันจะตัวยาวกว่าเพื่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ปวดแขนแล้ว